เาทีนี้ไปดูเกมระดับ5ดาดาวที่สุดที่สุดของพี่สี่ได้ดูไได้ดูแต่ว่าไม่ได้โฟกัสมากเพราะทำหลายอย่างแบบว่ามันดึกแล้วไงถ้าไม่ทำเดี๋ยวจะไม่ได้นอนโอ้โหยิ่งกว่านักแอคชั่นบ้าระห่ำอีกมือคืนนะฮะคือสนุกมากสนุกตั้งแต่นาทีแรกจนกระทั่งนาทีสุดท้ายใช่ใช่นะฮะเพราะว่านาทีสุดท้ายเนี่ยนะฮะเชเซีมันได้ป็ตวีเสมอด้วยนะฮะ เกมเมื่อคืนนะครับ5าดาวนะครับเชลซีเจอกับแมนซิตี้ก่อนที่เกมจะเริ่มนัหลายคนมองว่าเชลซีน่าจะต้านทานซิตี้ยากนะเพราะาซิตี้เนี่ยฟอร์มในช่วงหลังๆก็เริ่มกลับมาดีวันดีคืนอีกแล้วส่วนเชลซีเนี่ยเกมล่าสุดชนะสเปอร์มาได้ก็จริงแต่ว่าสเปอร์เนี่ยไปเหลือ9้าคนไงก็ไปชนะช่วงท้ายเกมแต่ว่าเมื่อคืนเชลซีสู้กับซิตี้ได้อย่างสนุกนะครับซิตี้ขึ้นนำไปก่อนจากจุดโทษของฮาลันนะครับคือได้จุดโทษเพราะว่า กูเรียาไปดึงทางฮาลันลุกลงไปในเขตโทษนะแล้วก็ฮาลันลุกมาสั่งอันนิฟลาดก่อนที่เตียวก็ซิวาจะม,งจะ,มงจะลุกตเตี๋มงตีเสมอนะครับนาทีที่29ก่อนที่ราฮิมสเตอร์ลิงนะครับจะยิงทีมเก่าให้เชลซีนำซิตี้ครั้งเป็น2อต่อหน่งนะครับนาทีที่37นะครับแล้วก็ขันยี่มงตีเสมอกับซิตี้เป็น2เท่าในช่วงทดเจ็บในครึ่งแรกนะครับจากนั้นนะครับในครึ่งหลังซิตีต้ลิกกลับมานำเป็น3าต่อสจากฮาลันนะครับนาทีที่47และเชลซีตีเสมอจาก นิโคลัสแจ็กสันยิงซ้ำเข้าไปนาทีที่67นี่ิโคลัสแจ็กสันนี่เหมือนได้ความมั่นใจได้ในเกมที่แล้วยิงแฮตทริกเกมนี้นก็มาตามซ้ำได้ก็คือซ้ำเราไม่ล้ำหน้าแล้วที่ชมก็คือเหมือนแบบมีสัญชาตญาณของความเป็นกองหน้า<ช>ตอนซ<ช>้ำก็ซ้ำซ้ำได้แบบใจเย็นน่ะเออซ้ำได้แบบเยือกเย็นน่ะเออไม่แบบไม่แบบรีบร้อนยิงอะไรเงี้ยแบบภาพนี่ก็ช่างเลือกเนาะทำไมโฟล์คาร์เอร์ไงยิงพิมเก่าครับคือในช่วงท้ายเกมเนี่ยนะครับ ตอนที่เสมอ3ต่อ3เนี่ยแล้วโรนดิ้งมายิงให้ซิตี้ขึ้นนำอีกครั้งเป<ช>็น4ต่อ3นาทีที่86หแล้วผมบอกว,ว่าเกมน,น่าจะจบแล้วจบแล้วเออเพราะว่ามันอยู่ในช่วง4นาทีสุดท้ายไงก่อนที่จะจบเกมแต่ปรากฏว่าช่วงทดเจ็บนาทีที่5เนี่ยนะครับเคีซีมาได้จุดโทษนะฮะแล้วก็ไ<ช>ปโคพาเมอร์ที่ยิงเข้าไปแล้วยิงแล้วเขาก็แบตห้าแบบมือเมสซานูเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าต้องการเสืออะไรคือเขาเป็นนักเตะของซิตี้มาก่อนแต่ว่าเขาไม่ค่อยได้รับโอกาสเท่าที่ควรนะแต่ว่าเป๊ปโกลเดลล่าเนี่ยก็มีแผนแล้ะเราว ในฤดูกาลนี้แต่เขาขอย้ายทีมมาอยู่กับเชลซีดีกว่าก็อาจจะรอไม่ไหวอะไรเงียรอไม่ไหวโอกาสลงสนามต่อเนื่องเราก็อยู่กับซิตี้ในฐานะนักเตะเยาวชนจนก้าวขึ้นมาสอดแทรงในชุดใหญ่ได้บ้าง15ปีที่อยู่กับซิตี้แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เป็นแบบเป็นนักเตะทีมอื่นที่ต้องกลับมาเยือนทีมที่ตัวเองอยู่ด้วย15ปกลับมาเจอทีมที่ตัวเองอยู่ด้วยเราก็กดประตูยิงทีมเก่าก็มาทั้งดานิสตริ ด้วยเอ้ไม่่ใช,ชร,ร,ราฮิมสเตอร์ลิงโอ้ดนนิ่เซอร์ลิทมาจากไหนไรฮิมสเตอร์ลิงแล้ทเขาเขายิงเาขาเคยยิงแมสตีเ้เขาคลิมเก่าของเขาเหมือนกันโอ้โหยอดเยี่ยมแล้วพี่ชี้ว่าเขานิ่งมากในวัย21ปีอตอนเนี้ยไปไปมาชาวเซีเริ่มที่จะดูดีมีทรงแล้วนะ <S <S <laughs> ไม่เป็นเพื่อนกันแล้วเหรอไมหน้าพี่ชี้แบบนั้นแหละต่อไม่เราเขาาดูดีนะพี่ชี้ว่าคือจริงๆก่อนหน้าเนี้ยเขาดูดีมาสักระยะละแต่ว่าเก็บผลการแข่งขันไม่ได้แล้วก็เสียประตูแล้วก็จบสกอร์ไม่ได้แต่ว่าเนี่ยอ่ะ ตัวแนวรุกเริ่มจบสกอ์กันได้มีการเล่นมันสู้ไหวอ่ะเออนี่ยคอนรแจ็คสันเนี่ยนะฮะเดิมทีเ่ยเป็นตัวคอนเทนต์ที่ยิงไม่เข้าสกทีตอนนี้เเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วมอยเซกไกเซโดนะฮะที่มาแรกๆฆ่าตัวแข่งโชว์คอนเทนต์แบบเสียบอลตรงกลางง่ายๆเริ่มนี้จะไม่ผิดพลาดแล้วนะครับแล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะครับโจซีตอนนี้ภายใต้การคุณทีมของโปชเตโน่่ย เริ่มที่เยดีมีทรงมากขึ้นนะและการที่สามารถที่จะต้านทานสู้กับซิตี้ได้อย่างสนุกเมื่อคืนนี้นะมันก็บ่งบอกเห็นว่าโชซีเป็นทีมที่น่ากลัวแล้วก็เรื่องของการวางแท็กติกที่หลายคนบอกว่าโปรเชติโนหมดแล้วหรือเปล่าเพราะว่าอาปานไปอยู่กับเบเชครเขาก็ไม่อยากจะนับสักเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะว่าเบเชก็เหมือนแบบอ่ะเอิงมันเรื่องปกติแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยมันก็จะเห็นว่าการแก้เกมของโปรเชติโนอ่ะไม่ได้ด้อยไปกว่าเป๊กวาดิโอลานะช อันนี้นักเตะบางส่วนของเขายังไม่หายจากการบาดเจ็บนวยนะใช่ออย่างเอ็คุณครูเลยยังไม่หายกลับมาด้วยนี่แหลเมื่อคืนที่โคหามเมอร์เล่นได้ดีมากนะครับเหมือนมีแรงจูงใจอะไรบางอย่างเวลามาเจอกับซิตี้ทีมเก่าเขาแบบโอ้โหมีความกระหายใช่ใช่แล้วก็งัดฟอร์มกันเล่นที่ดีออกมาด้วยนี่ก็เป็นธรรมชาติของนักฟุตบอลนะบางทีเจอทีมเก่าทีมที่แบบเขาไม่ได้รับโอกาสเขาก็จะแสดงให้เห็นว่าเขามีดีก็แล้วเป็นมือสังหารจุดโทษละใช่ไหมโคหพารเมอร์แล้วยิงดีนะยิงแทบไม่ ไม่เห็นพลาดเลยนะโกลผ่านเลยน่ก็เพิ่งจะยิงจุดโทษมาแล้วเขายิงดีด้วยยิงดีเอเดนซนพุ่งถูกทางด้วยนะไม่ทันยิงเน้นๆเลยพี่ดูแล้วยิงดีจริงคือเขายิงยิงแรงอ่ะได้น้ำหนักนะโกพาเมอร์ก็เป๊ปกับพอร์ว่าไงบ้างครับเป๊ปก็บอกว่าสกอร์สี่ต่อสี่ก็ถือว่ายุทธธรรมสำหรับทั้งสองทีมแล้วนะครับันเป็นเกมที่สนุกของพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับทั้งสองทีมต่างต้องการชนะเจะตัวก็ไม่ได้คิดอะไรต่างไปจาก ผลการในขันดังกล่าวนะครับแล้วก็เชลซีเองมีทีมแล้วก็ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมด้วยนะครับก็รู้ว่าพวกเขาจะเล่นได้ดีเสมอในการเจอกับทีมชั้นยอดนะครับและเกมนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นม,มันยากที่จะคอนโทรลแล้วพวกเขาก็ใช้คุณภาพของราฮิมสตอร์ลิงแล้วก็กูพาเมอร์ซ,อซึ่งก็เป็นสองผู้เล่นที่เคยเป็นอดีตเก่าของเป๊ปวกดิวาเองนั่นแหละนะครับนะฮะมันเป็นเกมที่เข้มข้นแต่ผลการใงขันก็ถือว่ายุติธรรมแล้วนะครับอืซิตี้ผ่านเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับแล้วก็ จะกลับมาหลังช่วงบริษททีมชาติเจอกับลิเวอร์พูลก็ต้องเดินหน้าต่อไปออนะฮะนี่คือคำพูดของเป๊ปหลังจบเกมนะครับส่วนโปรชิติโนเองเนี่ยครับก็ได้กล่าวว่ามันน่าทึ่งมากนะครับและอธิบายได้ว่าพรีม์ล,ลีกทำไมมันถึงเป็นลีกที่เหลือเชื่อที่สุดในโลกนะครับและทุกคนต้องการมีส่วนร่วมกับเกมแบบนี้ซิตี้เป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกแต่เชลซีเองก็กล้าพอที่จะลุยเพื่อคว้าสามแต้มคิดว่ามันเป็นวันที่น่าทึ่งมากนะครับถามถึงเรื่องเทคนิคที่นำมาต่อก,กับซิตี้นะครับ ในายใหญ่ชาอเจนไตได้เผยว่าคิดว่าผมคิดว่าคุณน่าจะรู้จักผมดีตั้งแต่คุมซันตันแล้วก็สเปอร์แล้ว <c oughs> นะครับนะ <c oughs> มันเป็นแนวทางการเล่นขอ,ของเจ้าตัวเองนะครับ <c oughs> แล้วก็ต้องการดันเกมขึ้นสูงเรามาเล่นด้วยความกล้าแม้ว่าคู่แข่งจะเป็นแมนซิตี้ก็ตามส่วนโคพาเมอร์ที่ยิงประตูทีมเก่าจากการสังหารจุดโทษให้กับสิงห์บลูได้นั้นแล้วก็ได้หนึ่งแต้มในช่วงทดเจ็บพอสได้กล่าวว่าเขามีบุคลิก ที่ดีสแสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์และฟอร์มของเขานะครับคิดว่าก่อนเกมจาเป็นต้องรมะมัดระวังเขาเป็นพิเศษนะครับเพื่อให้เวลาเขาพัฒนาและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากขึ้นแต่เขาก็พัฒนาขึ้นทุกเกมและแฮปปี้กับโคผาเมอร์ด้วยนะที่เล่นได้ดีเป็นพิเศษในเกมนี้ส่วนราฮิมสเตอร์ลิงแนวรุกของเชลซีนะครับเปิดเผยว่ามันเป็นเกมที่ดีต้องการชัยชนะในเกมนี้หลังจากที่พบกับสเปอร์มันช่วยสร้างแรงกระตุ้นให้กับเชลซีได้เยอะนะครับทั้งในเรื่องของ จิตใจแล้วก็ร่างกายนะครับยิงประตูดได้มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากนะครับในเกมกลางๆนะครับเชลซีพยายามสู้อย่างเต็มที่นะครับตอนที่ตามหลังแล้วก็กลับมาสู่เกมได้นั่นเป็นการแสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจของผู้เล่นเชลซีเองนะฮะแล้วก็เราได้หมายถึงผู้เล่นเชลซีนะฮะที่เซอร์ลิงเขาให้สัมภาษณ์นะฮะก็พยายามที่จะค่อยๆสร้างเกมอย่างช้าๆแต่มีความแน่นอนบางครั้งก็อาจจะมีช่วงฟอร์ม,ยมแย่ๆไปบ้างแต่เราก็พัฒนาไปทีละก้าวนะเขายังบอกทิ้งท้ายอีกนะครับว่า ได้ตัวมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมกับซิตี้นะครับหลายๆคนรู้ถึงสิ่งที่ผมสามารถทําได้แน่นอนว่าผมรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเกมน,นี้นะครับนี่นคือบทสัมภา์ของไรเซอร์ลินก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เล่นได้โดดเด่นเมื่อคืนนี้อตอนนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะมาอีกนะย่งเล่นขนาดนี้ทาไมไม่ติดทีมชาติอังกฤษจริงพี่พี่ชอบที่เป๊ปเขาพูดให้สัมภาษณ์นะเขาไม่ลืมที่จะพูดถึงลูกทีมเก่าของเขาเขาสามารถพูดอะไรได้เยอะแยะ เขาพูดถึงลาฮิมแล้วก็โคพาเมอร์ในแง่ดีด้วยในแง่ดีด้วยคือพี่ว่าเขาเขาตั้งใจให้พูดถึงแหละนะครับว่าสองคนนี้เป็นนักเตะที่มีคุณภาพนะแล้วก็ช่วยช่วยเชลซีได้แน่นอนแล้วก็จริง,รงๆแล้วเท่าที่เราเห็นนะเท่าที่เอาเอาแบบส่วนตัวพี่นะลาฮิมอะโตขึ้นอีกระดับหนึ่งตอนที่เทียบกับตอนที่อยู่ลิเวอร์พูลเขาเป็นแวรุ่งถูกไหม,มแต่พอมอยู่กับเป๊ปเขาโตขึ้นอีกระดับหนึ่งเป็นนักฟุตบอลที่มันเล่นเพื่อทีมอะแล้ว่็แล้วก็ ความสามารถสกยภาพมันโดดเด่นขึ้นเยอะเลยนะครับเข้นแบบรีดความสามารถของราฮีมออกมาดีมากแต่ว่ามันก็มีบางช่วงบางตอนตอนที่ราฮีมออกมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกันนะที่หลายคนบอกว่าเนี่ยราฮีมเล่นดีได้เพราะมีเป๊ปถ้าไม่มีเป๊ปมันไม่ได้หรอกแต่นี่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นไงถูกต้องถูกต้องราฮีมเขาเขาเก่งอยู่แล้วแหะแต่ว่าเป๊ปเขาจะในแง่ของการปรับจูนทัศนคติของลูกทีมใครแหลมออกมาไม่เล่นเพื่อทีมคุณนั่งนะอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมัน มันอยู่กับร่องกับรอยแล้วอยู่กับระบบเราจะเห็นว่าเป๊ปไล่หิมเนี่ยกลายเป็นนักเตะที่เล่นเพื่อทีมแบบชัดเจนขึ้นมาเยอะอืครับเราสังเกตดูนะฮะสิทธิ์เก่าของเป๊ปแต่ละคนแบบได้ดีทุกคนนะไปอยู่กับทีมอื่นแล้วกลายเป็นเขาเล่นตัวหลักของทีมอื่นทุกคนเลยนะครับอย่างอาร์เซนอลแล้วก็มีซินเชนโก้แล้วก็กาเบรียลเ์ซูสเชลซีก็มีโคพาเมอร์แล้วก็ไล่หิมไงข้ามไปบุรสซทธิก้าเลวรอยซารนี่โอ้โหอันนี้ก็ไม่ธรรมดานะตังนั้นเลยเด็กเป๊ปตรงนั้นนะฮะแล้วก ไปลาลีกาสเปนกูโดกัรก็ทำผลงานได้ดีกับบาร์เซโลนาเหมือนกันนะเหมือนเหมือนได้รับการปลูกฝังวิธีการเล่นการ การเค้นศักยภาพตัวเองพี่ชี้ว่ามันเรื่องทัศนคติด้วยนะเพราะว่าอย่างที่ใครเคยไปถ้าใครเคยไปเอติฮัสเตเดียมทัวร์มันจะมีวอลหนึ่งพี่กุ้ยได้ไปดูไหมไม่ไม่พี่ไม่เคยไปทัวร์คือเอธิฮัสเตเดียมเนี่ยนะคะมันจะมีเส้นทางก่อนที่นักเตะจะเดินลงสนามมันจะมีกําแพงอยู่ฝั่งนึงซึ่งเป็นกําแพงที่เขาบอกว่ามันเป็นความลับที่รู้กันเฉพาะนักเตะแล้วก็โค้ชซึ่งกําแพงนั้นอ่ะเวลาเราไปทัวร์เขาจะปิด แต่ว่าพอวันแข่งเขาจะเปิดขึ้นมาซึ่งด้านในเขาเปิดไหมไม่เปิดล้อเราไปดูวเขาไม่เห็นแต่เขาเล่าให้ฟังว่าไอ้กำแพงเนี้ยด้านหลังอ่ะคือนักเตะสามารถเอาภาพเอารูปหรือเอาอะไรก็ได้มันเหมือนแบบเวลาเราดูในหนังก่อนที่จะไปออกรบจะต้องแบบเถือเถิมเถืเถิมแบบไปกับรูปที่นี่คนนี้เป็นไอดอลเราคนนี้เป็นคนเอาภาพครอบครัวมาติดเอาภาพไอดอลมาติดแล้วแต่ใช่แล้วก็บอกว่าเนี้ยเดี๋ยวเราจะลงไปสนามเล่นเพื่อคนพวกเนี้ยอแล้วก็เหมือนเป็นเป็นสิ่งที่เป๊ปเขาขอกับกับ ผู้บริหารสโมสรว่าขอทําอันนี้ขึ้นมามันเหมือนเป็นจิตวิทยาอย่างหนึง่งแล้วพชี่ว่าม,ม,มัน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 ก็ส่งต่อไปทั้งเรื่องของแท็กติกด้วยการเล่นเพื่อทีมด้วยการแบบทําเพื่อคนอื่นหรืออะไรแบบนี้ถ้าพีชี่เป็นตั้งแต่แมตตี้เอาจะลุกเอาลูกไฮเปติก <ทำ S 1> อุ้ยคิดยากเลยอะคิดยากเลยไม่ทันอขอเวลาคิดแป๊บหนึงได้ไหมถ้าถ้าถ้าสมมติเป็นนักเตะจริงๆนะถ้าหมายความว่าถ้าอาชีพพิชี่เป็นนักฟุตบอลก็คงต้องเป็นเดวิดเบคแฮมเพราะว่าเขาเป็นคนที่ทําให้เรารัก ฟุตบอลอะไรแบบเขาเป็นพี่นะค่ะพี่เจ้าลูกเป๊ปไปติดเอ้ยอะะรอเราไปบอกว่าพี่ได้เล่นทุกเกมแน <c oughs> ่นอนเขาเรียกว่าอยู่เป็นรับเสิร์ฟถึงหน้าจอ,อทุกวันกับรายการสยามกีฬาเดลี่พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา12นาฬิกาเป็นต้นไปติดตามได้ทาง t u b e Facebook สยามสปอร์ตและ YouTube สยามกีฬา